กิดว่าเราบริจาคไปแล้วจะขอเงินคืนทำไมนะคะเขาอะค่ะก็คือจริงๆแล้วก็อยากจะรู้แหละว่าเงินที่เขานำไปบริจาคจริงๆแล้ว มูลนิธินำไปใช้ในส่วนใดบ้างเอาจริงๆที่แกขอเงินคืนอะเพราะว่าแกอยากให้มูลนิธิทางมูลนิธิออกมาเปิดเผยดูหลังบ้านของทุกๆบริษัทไม่ว่าจะเป็นฝั่งกฎหมายหรือว่าฝั่งบัญชีเองอะคือทุกทีมอะต้องแข็งแกร่งกันมากอยู่แล้วประเด็นสังคมมันแตกออกเป็นสองเสียงก็คือถ้าเกิดว่าเราบริจาคไปแล้วจะขอเงินคืนทำไมนะคะกับอย่างที่สองเลยก็คือสิ่งที่พี่ณวัฒน์ตั้งใจจะตั้งคำถามก็คือเงินบริจาคในส่วนเนี้ยสุดท้ายแล้วเงินบริจาคถูกนำไปใช้ทางใดบ้างซึ่งสองฝั่งก็คือต่างคนต่างก็มี ความคิดของตัวเองอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็ฝั่งบอสอะ เสียงกรี๊ดดังมากในงาน ก็คือฝั่งบอสเจตนาเขาอะค่ะก็คือจริงๆแล้วก็อยากจะรู้แหละว่าเงินที่เขานำไปบริจาคจริงๆแล้ว มูลนิธินำไปใช้ในส่วนใดบ้างแล้วก็เจ้าของมูลนิธิที่แท้จริงที่ก็คือที่เปิดเผยชื่อมานะเขาก็อาจจะรู้สึกว่าและที่ผ่านมาเงินที่เขาให้ไป เงินส่วนนี้ถูกนำไปใช้อะไรจริงๆสำหรับคนที่มองว่าเอ้ยก็ไม่ไม่ควรไปขอคืนนะแต่ว่าสำหรับหลินหลินก็มองว่า เพราะว่ามันเกิดจากความสงสัยข้อสงสัยหรือข้อเท็จจริงที่เราอยากได้จากอีกฝ่ายมากกว่า
แล้วอย่างล่าสุดวันนี้บอสเขาก็ออกมาไลฟ์สดเหมือนกันแล้วก็เปิดรายชื่อคนที่โอนเงินมาแกล้งนะคะอย่างนี้ยังไงบ้าง
จริงๆหลินว่าอันนี้อันนี้ก็ไม่ไม่ควรนะซึ่งเอ่อวันก่อนหลินก็ได้ส่งกำลังใจไปให้พี่ณวัฒน์แล้วว่าช่วงนี้แบบอย่าเครียดนะคะเป็นกำลังใจให้เพราะว่าการโอนเงินเข้าในบัญชีบริษัทอะหลินว่ามันมันเป็นเรื่องที่เกินเลยเกินไปแล้วแล้วก็เป็นส่วนที่ไม่ไม่ไม่ควรที่จะทำนะคะเพราะว่าเอาจริงๆเงินในส่วนเนี้ยคือมันเป็นเงินที่ทางบริษัทก็ไม่รู้จะตรวจสอบได้หรือเปล่าหรือว่ามาจากใครแต่คือพี่ณวัฒน์เขาก็โอเคตรวจสอบได้ว่ามาจากใครบ้างซึ่งระบบบริษัทมันก็จะมีในการส่วนของการทำบัญชีเนาะซึ่งอันนี้ก็ไม่ควรกลั่นแกล้งกันด้วยวิธีนี้ค่ะถ้าเกิดว่าอยากจะอยากจะได้ข้อเท็จจริงอะไรจากพี่ณวัฒน์มากขึ้นจริงๆก็ตั้งตั้งคำถามเข้ามาได้เรื่อยๆเลยเพราะว่าพี่ณวัฒน์แกก็เป็นคนที่ ตอบความจริงได้
ล่าสุดมีคนเขา
ของสังคมก็มีทั้งแฟนคลับของพี่กันเองแล้วก็แฟนคลับของบอสเองนะคะคืออยากจะบอกว่าอย่างฝั่งบอสเนี่ยฝั่งฝั่งฝั่งบอสก็อยากจะอยากจะรู้ความเป็นจริงเหมือนกันค่ะว่าสุดท้ายแล้วเงินบริจาคถูกนำไปใช้ในส่วนไหนนะคะ เอาจริงๆที่แกขอเงินคืนอ่ะเพราะว่าแกอยากให้มูลนิธิทางมูลนิธิออกมาเปิดเผยด้วยว่า เงินเงินจำนวนที่ให้ไปถูกนำไปใช้ในด้านไหนอะไรประมาณนี้ หลินหลินยังไม่รู้ในส่วนนี้เท่าไหร่นะคะ แต่หลินเชื่อว่าหลังบ้านของฮะไม่ได้ยินหรอ
ได้ยิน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 
หลินเชื่อว่าหลังบ้านของทุกๆบริษัทไม่ว่าจะเป็นฝั่งกฎหมายหรือว่าฝั่งบัญชีเองอ่ะคือทุกทีมอ่ะต้องแข็งแกร่งกันมากอยู่แล้ว เพราะว่าอย่างบริษัทเราก็เป็นบริษัทมหาชนด้วยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าถ้าถ้าเกิดว่ามันเริ่มเข้าสู่กระบวนการที่ต้องมีหลังบ้านมีทนายอะไรกันมาคุยอะไรเงี้ยก็อาจจะปล่อยให้เป็น เรื่องของฝั่งทนายดีกว่า